สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Silent Night เรื่องราวของไบรอัน คุณพ่อผู้ต้องสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รัก เพราะถูกลูกหลงจากการยิงกันของแก๊งอันธพาลท้องถิ่นนะครับ รวมถึงตัวเขาเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องสูญเสียเสียงพูดของตัวเองไปครับ ไบรอันจึงใช้เวลาราวหนึ่งปี เพื่อจะมอบของขวัญคริสต์มาสให้กับแก๊งอันธพาลด้วยการล้างแค้น แล้วก็ส่งพวกมันทุกคนไปลงนรก เมื่อเราพูดถึงชื่อของผู้กำกับภาพยนตร์ชาวฮ่องกงอย่างจอห์น วู สิ่งแรกที่คิดถึงเนี่ยก็ย่อมเป็นสไตล์การกำกับฉากแอคชั่นอันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดวลปืนสุดระห่ำระหว่างตัวละคร การห้ำหั่นกันบนท้องถนนผ่านฉากการขับรถไล่ล่า การใช้ภาพ slow motion และแน่นอนครับว่าจะต้องมีฝูงนกพิราบ เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของฉากแอคชั่นอย่างแน่นอนครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปจากฮอลลีวูดนานกว่า ยี่สิบ ปีจอห์น วูหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับวางสไตล์ที่ผู้ชมคุ้นเคยเอาไว้เบื้องหลังกับภาพยนตร์เรื่อง Silent Night ภาพยนตร์แอคชั่นแนวล้างแค้นที่ไม่มีบทพูดเลยแม้แต่คำเดียวครับ ภาพยนตร์เรื่อง Silent Night ไม่ใช่ผลงานที่มีเนื้อหาซับซ้อนอะไรมากมายนักนะครับ มันว่าด้วยเรื่องราวของตัวละครหนึ่งที่สูญเสียลูกชายอันเป็นที่รักนำมาซึ่งบาดแผลที่มันค้างคาอยู่ในใจ และวิธีเดียวที่จะไถ่ถอนความเจ็บปวดออกไปได้ก็คือการล้างแค้นนั่นเองครับ ด้วยโครงเรื่องอันเรียบง่ายนะครับ จึงไม่ได้ส่งผลต่อการที่ภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะเดินเรื่องโดยไร้บทสนทนามากมายนักครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อภาพยนตร์นั้นเลือกจะเล่าเรื่องผ่านตัวละครที่ถูกยิง จนกล่องเสียงเนี่ยเสียหายครับ แต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่ามันทำให้บางช่วงบางตอนของภาพยนตร์นั้น มันดูขาดความเป็นธรรมชาติในการเล่าเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ที่สำคัญที่สุดอย่างความสัมพันธ์ภายในครอบครัวหรือเรื่องราวฝั่งแก๊งอันธพาล และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของเรื่องครับ นั่นจึงทำให้ภาพยนตร์เนี่ยต้องใช้เวลาอยู่พอสมควร ในการดึงผู้ชมให้คุ้นชินกับภาษา รวมไปถึงไวยากรณ์ที่ตัวหนังเลือกจะใช้นะครับ ซึ่งโดยหลักก็คือการเล่าเรื่องด้วยภาพ อันประกอบไปด้วยการเคลื่อนกล้อง เพื่อจะสะท้อนห้วงคำนึงของตัวละคร การจัดแสงที่มันสื่อสารถึงความมืดมน และก็จิตใจที่แตกสลายของตัวละครครับ รวมไปถึงการเล่าเรื่องด้วยช็อต long take เพื่อยึดกุมอารมณ์ของผู้ชมให้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวละครครับ เสริมด้วยการตัดต่อแบบ montage หรือการนำเอาเหตุการณ์หลายช่วงเวลามาเรียงต่อกัน เพื่อบอกเล่าแก่นสารบางอย่างที่ตัวหนังต้องการจะสื่อสารครับ องก์แรกของภาพยนตร์จึงหมดเวลาไปกับการปูตัวละคร ถ่ายทอดความรักอันแน่นแฟ้นที่ไบรอันนั้นมีต่อลูกชายของเขา แล้วก็พาผู้ชมไปสำรวจช่วงเวลาอันยากลำบากระหว่างเขากับภรรยา หลังจากต้องผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่ร่วมกันครับ ก่อนที่ความเจ็บปวดระทมทุกข์เหล่านั้น จะกลายสภาพเป็นความแค้น ซึ่งเสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของ Silent Night ก็คือ การที่ตัวละครหลักอย่างไบรอันนั้น เป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งครับ เขาไม่ใช่อดีตนักฆ่าหรือว่าทหารผ่านศึกแต่อย่างใดนะครับ นั่นจึงทำให้การล้างแค้นของเขาเนี่ยต้องอาศัยการวางแผนล่วงหน้านานนับปี พร้อมทั้งฝึกซ้อมศิลปะการต่อสู้ด้วยตัวเองครับ ซึ่งทำให้สื่อต่างประเทศหลายสำนักนั้น วิพากษ์วิจารณ์ช่วงเวลานี้ของภาพยนตร์อย่างหนักครับว่า มันเป็นการใช้เวลาบนจออย่างไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นัก หากแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมกลับชื่นชอบช่วงเวลาดังกล่าวของเรื่องนะครับ เพราะมันเป็นดั่งการบ่มเพาะความแค้นของตัวละคร ให้มันค่อยๆไต่ระดับขึ้นอย่างหนักแน่น พร้อมกับมอบคำสัญญาครับว่า องก์สุดท้ายของภาพยนตร์นั้น มันจะเป็นดั่งระเบิดเวลาลูกใหญ่ ที่กำลังจะทำลายล้างทุกอย่างจนราบคาบครับ และเมื่อภาพยนตร์เดินหน้าเข้าสู่ช่วงปลายขององก์ที่สองระเบิดเวลาลูกดังกล่าวเนี่ยก็เริ่มทำงานนะครับ นั่นคือการมาถึงของฉากแอคชั่นที่มันแตกต่างจากผลงานทุกเรื่องของจอห์นวูอย่างชัดเจนครับ มันปราศจากความเท่หรือความเยิ่นเย้อฟูมฟายตามขนบ หากแต่จอห์นวูเนี่ยได้เปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับโทนของภาพยนตร์แอคชั่นยุคใหม่ครับ ซึ่งเน้นไปที่ความดุดันหนักหน่วง ถึงพริกถึงขิง แล้วก็เอาเป็นเอาตายครับ แต่ในขณะเดียวกันตัวหนังก็ยังไม่ลืมเสน่ห์เฉพาะตัวของตัวเอง นั่นคือการที่ตัวละครหลักนั้นต้องทำภารกิจถอนแค้นไปด้วยความกลัว และมักจะก่อความผิดพลาดอยู่เสมอครับ ทุกการต่อสู้ของเขาจึงไม่ได้เป็นต่อคู่ต่อสู้เลยนะครับ หากแต่ทุกชัยชนะที่ได้มานั้นมันได้มาอย่างทุลักทุเล ไปจนถึงขนาดปางตายด้วยซ้ำไปครับ ก่อนที่ภาพยนตร์นั้นจะสร้างฉากที่น่าจดจำได้สำเร็จ กับฉากแอคชั่นแบบ long take ที่ทั้งเข้มข้นและก็สะบักสะบอมไปด้วยในเวลาเดียวกันครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และก็ใช้ความเป็นเรท อาร์ ได้อย่างคุ้มค่ามากๆ แต่เมื่อภาพยนตร์เดินหน้ามาถึงองก์สุดท้าย ความต่อเนื่องทางการเล่าเรื่องเนี่ยกลับกลายมาเป็นปัญหาใหญ่ของเรื่องราวนะครับ เมื่อการต่อสู้ในภารกิจล้างแค้นของตัวละคร มันดำเนินไปอย่างตะกุกตะกัก และก็มักจะหยุดพักกับเหตุการณ์ที่ไม่จำเป็นอยู่หลายครั้งเลยครับทำให้ Silent Night ไม่สามารถยึดกุมอารมณ์ของผู้ชมได้เหมือนกับช่วงแรก ในขณะที่บทภาพยนตร์ก็เต็มไปด้วยช่องโหว่ครับ หากไม่นับตัวละครหลักอย่างไบรอันที่ภาพยนตร์เนี่ยมุ่งเน้นจะสำรวจความโศกเศร้า และก็ความแค้นที่ฝังอยู่ในจิตใจของเขาแล้วนะครับ เหล่าตัวละครสมทบแต่ละคนเนี่ยต่างก็แบนราบแล้วก็โง่เขลาเบาปัญญาอย่างไม่น่าให้อภัยเลยครับ โดยเฉพาะตำรวจเจ้าของคดี ซึ่งเป็นตัวละครที่ขาดเลือดเนื้อและก็ขาดความคิดอย่างสิ้นเชิงครับ เช่นเดียวกันกับวายร้ายของเรื่อง การที่เขาเนี่ยเลือกจะเต้นรำอยู่ในเซฟเฮาส์ทั้งที่ภายนอกเนี่ยกำลังสาดกระสุนกันอย่างเอาเป็นเอาตายนั้น มันดูจะเป็นการกระทำที่มันผิดแปลกจากคนปกติเหลือเกินครับ นอกจากนี้เมื่อมองย้อนกลับไปยังช่วงสององก์แรกของภาพยนตร์ ตัวหนังเนี่ยเลือกจะให้เวลาไปกับการวางแผน และการเตรียมตัวของไบรอันเป็นสำคัญครับ แต่ผู้ชมกลับไม่สามารถเข้าใจได้อย่างแน่ชัดเลยนะครับว่า แผนการของเขาเนี่ยคืออะไรกันแน่ นอกจากการบุกเดี่ยวเพื่อจะจัดการกับแก๊งอันธพาลอย่างไร้แบบแผนนั่นเองครับ เราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า จริง ๆ แล้วเหล่าวายร้ายที่เขาไล่เด็ดหัวอยู่นั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับการตายของลูกชายของเขาจริง ๆ หรือเปล่า และเมื่อภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้ให้น้ำหนักไปกับเรื่องราวของอีกฝ่ายหนึ่งเลย ความรู้สึกร่วมของผู้ชมเนี่ยจึงลดน้อยถอยลงไปจนทำให้ระเบิดเวลาลูกนี้ กลายมาเป็นเพียงแค่ดอกไม้ไฟ ที่แม้จะดูสวยงาม แต่มันกลับปราศจากความหนักหน่วงทางอารมณ์ครับ โดยรวมแล้วนะครับ Silent Night เป็นการเปลี่ยนตัวเองครั้งใหญ่ของจอห์นวู จากผู้กำกับภาพยนตร์จอมเอะอะมะเทิง และก็มองฉากแอคชั่นเนี่ยเป็นดั่งพลังพิเศษ ที่สามารถเปลี่ยนตัวละครหลักของเรื่อง ให้กลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้เมื่อได้จับปืนนะครับ กลายมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์แอคชั่นยุคใหม่ ที่เน้นความดุดันเข้มข้น และก็สมจริงสมจังมากกว่ายุคทองของตัวเองหลายเท่านะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันต้องใช้เวลาอยู่เสมอ เมื่อจอห์นวูยังไม่สามารถหาสมดุลที่ดีให้กับเรื่องราวได้ครับ ในขณะที่กิมมิคสำคัญของเรื่อง อย่างการที่ตัวหนังไม่มีบทสนทนาเลยนั้น ก็ดูจะเป็นกรงขังความเป็นธรรมชาติ และก็บีบให้วิธีการเล่าเรื่องของภาพยนตร์นั้น ถูกจำกัดลงในเวลาเดียวกันครับ ที่สำคัญก็คือบทภาพยนตร์ที่เบาหวิว ส่งผลให้องก์สุดท้ายของภาพยนตร์นั้นมันขาดแรงกระแทก แม้ว่าระหว่างทางก่อนจะถึงจุดนั้น ตัวหนังจะเป็นภาพยนตร์ที่ดูสนุกได้ก็ตามครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Silent Night ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การรับมือกับความสูญเสียด้วยความแค้น ภาพยนตร์ได้พาผู้ชมไปสำรวจการเดินหน้าต่อไปของชีวิต หลังจากโลกทั้งใบของตัวละครเนี่ยต้องพังลงในพริบตานะครับ โดยเล่าเรื่องผ่านความเงียบที่เกิดขึ้นจากโศกนาฏกรรมภายในครอบครัว หลังจากการยิงกันของแก๊งอันธพาลท้องถิ่น จนทำให้ลูกชายคนเดียวของบ้านเนี่ยต้องถูกลูกหลงจนเสียชีวิตนะครับ ขณะที่ไบรอันผู้เป็นพ่อเองก็ถูกยิงเข้าที่ลำคอ จนทำให้เขาเนี่ยเสียกล่องเสียงของตัวเองไปนะครับ แม้ว่าไบรอันจะสามารถรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด แต่ความรู้สึกในการอยากจะใช้ชีวิตต่อไปของเขานั้น มันไม่เหลืออีกต่อไปแล้วครับ แม้ว่าในเชิงกายภาพนั้น เหตุผลที่ทำให้ไบรอันต้องเงียบเสียงของตัวเองลงไป จะมาจากการที่เขาเนี่ยถูกยิงโดยแก๊งอันธพาลนะครับ แต่หากเราสังเกตจากภาษาและก็ไวยากรณ์ที่ตัวหนังเลือกใช้ ความเงียบของไบรอันเนี่ยสามารถสะท้อนสภาพจิตใจของตัวละครได้เป็นอย่างดีครับ เพราะมันคือการบอกกับผู้ชมอย่างชัดเจนนะครับว่าไบรอันนั้นเลือกจะไม่สื่อสารกับผู้อื่นอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภรรยาของเขาอย่างซาย่าหรือกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นเจ้าของคดีนี้ก็ตามครับ แต่ไบรอันเนี่ยเลือกจะผลักตัวเองให้จมดิ่งลงไปสู่ความมืดมิดแทนครับ ทางเลือกดังกล่าวนั้นก็ได้สร้างความขุ่นข้องหมองใจ และก็ทำให้เกิดรอยร้าวทางความสัมพันธ์ให้กับทั้งคู่อย่างช้าๆ เห็นได้จากการที่ตัวละครอย่างไบรอันนั้น มักจะหมกตัวเองอยู่แต่ในห้องเก็บของที่ไร้แสงสว่างครับ ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ซาย่าซึ่งเป็นภรรยานั้นไม่สามารถย่างกรายเข้าไปได้เลยครับ สภาวะทางอารมณ์ของไบรอันนั้น เริ่มต้นจากความซึมเศร้า และไม่สามารถรับมือกับบาดแผลจากการสูญเสียได้นะครับ ในขณะที่ซาย่าเองเลือกจะยอมรับความจริงและก็ก้าวเดินต่อไปข้างหน้า พร้อมกับความพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ และก็ชีวิตแต่งงานของทั้งคู่เอาไว้อย่างดีที่สุดครับ แต่สำหรับไบรอันนั้น ความเศร้าของเขามันรุนแรงกว่าความห่วงใย และก็ความรักที่เขาได้รับจากภรรยาครับ นั่นจึงทำให้ซาย่าเนี่ยตัดสินใจเดินทางออกจากชีวิตคู่ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองนะครับ นั่นจึงทำให้เหตุผลเดียวที่ไบรอันเลือกจะมีชีวิตอยู่ต่อไปก็คือ การล้างแค้นเหล่าอันธพาลที่พังทุกอย่างในชีวิตของเขาลงไปนั่นเองครับ การจัดการกับความโศกเศร้าด้วยความแค้นนั้น ได้ดึงเอาความเป็นมนุษย์ออกจากตัวตนของไบรอันจนหมดสิ้นเลยนะครับ เขาจมดิ่งลึกลงไปจนถอนตัวไม่ขึ้น และในท้ายที่สุดไบรอันเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นคนที่เขาเกลียดและก็เคียดแค้นซะเองครับ แต่หากเรามองย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้น คนที่ต้องการเขามากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ หากแต่เป็นภรรยาของเขาอย่างซาย่าที่ไม่เพียงแต่ต้องเสียลูกชายของเธอไปพร้อมกับไบรอันเท่านั้น หากแต่ยังต้องมาดูแลสามีที่บาดเจ็บสาหัส จากการถูกแก๊งอันธพาลยิงอีกด้วยนะครับ สภาพจิตใจของเธอเนี่ยบอบช้ำไม่ต่างกันกับเขา แต่สิ่งที่ไบรอันเลือกทำนั้น กลับทำร้ายจิตใจของซาย่าให้มันเจ็บปวดยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ และเมื่อมองจากบทสรุปในความสัมพันธ์ของทั้งคู่แล้ว หากไบรอันเนี่ยเลือกจะกุมมือภรรยาของเขาให้แน่นกว่านี้ ทุกอย่างก็อาจจะไม่จบลงอย่างที่เป็นอยู่ก็ได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ บทภาพยนตร์ของ Silent Night มาพร้อมกับโครงเรื่องที่มันซ้ำซากจำเจมากที่สุดเรื่องหนึ่งของฮอลลีวูด ซึ่งก็คือหนังล้างแค้นนั่นเองครับ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าการที่ภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องหนึ่งจะดูสนุกได้นั้น มันไม่จำเป็นต้องซับซ้อนอะไรมากมายนักอยู่แล้วครับ แต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือ วิธีการที่ตัวหนังเลือกจะใช้เล่าเรื่องมากกว่าครับ การเลือกไม่ใช้บทสนทนาเลยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่การเลือกจะไม่เล่าบริบทแวดล้อมที่เกิดขึ้นรอบๆตัวละคร รวมไปถึงช่วงองก์สุดท้ายที่มันทุลักทุเลมากๆเนี่ย มันคือส่วนสำคัญที่ลดทอนความสนุกของเรื่องลงไปครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ เมื่อตัวหนังไม่มีบทสนทนาในการเดินเรื่อง องค์ประกอบที่สำคัญมากๆก็ย่อมเป็นภาษาภาพ และก็การออกแบบเสียง เพื่อจะใช้ในการเล่าเรื่องนั่นเองครับ ซึ่งงานด้านภาพและก็การกำกับศิลป์ของเรื่อง สามารถทำงานของตัวเองได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของการเคลื่อนกล้อง เพื่อจะถ่ายทอดสภาวะบางอย่างของตัวละคร เช่นเดียวกันกับการออกแบบเสียง ที่บางครั้งเนี่ยก็เลือกจะไม่ใช้ดนตรีประกอบเลย เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยโฟกัสกับเหตุการณ์ตรงหน้าได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังมีฉากแอคชั่นที่น่าจดจำ อย่างฉากการเดินขึ้นบันไดของตึก ที่ถูกถ่ายทำด้วยวิธีการแบบ long take อีกด้วยครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ นักแสดงนำอย่างโจเอลคินแมนต้องรับภาระหนักอึ้งในการถ่ายทอดตัวละครของเขานะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็สอบผ่าน และก็น่าจะใช้บทบาทนี้เป็นบันไดสู่ภาพยนตร์แนวขายฝีมือต่อไปได้แบบสบายๆครับ เขาสามารถถ่ายทอดความแตกสลายของคนเป็นพ่อได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยเห็นถึงความโกรธเกรี้ยวและก็เพลิงแค้นที่มันเผาไหม้อยู่ในจิตใจของตัวละครได้เช่นกันครับ แต่ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ การที่เขาเนี่ยสามารถถ่ายทอดความกลัวของตัวละครออกมา ในช่วงเวลาที่ทั้งดุเดือดและก็เข้มข้นที่สุดของเรื่องนะครับ มันทำให้นิยามของตัวละครนี้เนี่ยชัดเจนมากขึ้นมากๆครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ ห้า คะแนนครับด้วยความเป็นภาพยนตร์แอคชั่นแนวล้างแค้น ข้อคิดหรือว่าประเด็นที่น่าจับต้องของหนังเนี่ยมันจึงเบาบาง และก็ไม่ได้เป็นสลักสำคัญตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ แต่ถึงกระนั้นตัวหนังเองก็ยังสามารถเล่าประเด็นของตัวเอง ผ่านภาษาและก็ไวยากรณ์ของภาพยนตร์ได้อย่างน่าสนใจครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ ผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยน่าจะรู้สึกเบื่อหรือว่าไม่ชอบช่วงต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมกลับรู้สึก enjoy กับมันครับ เพราะมันสามารถทำให้ผมเนี่ยสัมผัสได้ถึงความแค้นของตัวละครที่มันค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นตามเวลาที่เดินไปครับ แต่พอถึงบทชำระแค้นในช่วงองก์สุดท้ายเนี่ยตรงส่วนนี้กลับเป็นปัญหากับผมมากกว่า เพราะหากไม่นับฉาก long take อันเป็นจุดเด่นของภาพยนตร์แล้วนะครับ ตัวหนังกลับไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกถึงอะดรีนาลีนที่มันสูบฉีดได้เหมือนกับที่มันสัญญาเอาไว้เลยครับ โดยเฉพาะกับวายร้ายคนสำคัญที่รอการชำระแค้นมาตั้งแต่ต้นเรื่อง ก็กลับมีบทสรุปที่ง่ายดายและก็แห้งแล้งเกินไปครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Silent Night ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ หกจุดหก คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ